สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูตุ๊กตานะคะในการทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูตุ๊กตาจะมีการทดลองเล็กๆน้อยๆมาฝากนักเรียนนะคะ ซึ่งการทดลองอันนี้นะคะ จะเป็นการทดลองที่ทำง่ายๆนะคะ โดยที่นักเรียนสามารถหาอุปกรณ์ ได้ภายในบ้านหรือว่านอกบ้านนะคะ หรือจะให้ผู้ปกครองช่วยหานะคะ เป็น อุปกรณ์ที่หาง่ายมากเลยนะคะ วันนี้นะคะครูตุ๊กตาจะพานักเรียนไป ทำการทดลองในเกี่ยวกับเรื่องนักประดาน้ำนะคะ หรือว่าเรือดำน้ำนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันเลยนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างวิธีการอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะมาบอกอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเด็กๆจะได้เตรียมอุปกรณ์ตามคุณครูเนาะมา อย่างแรกนะคะก็คือลวดเสียบกระดาษนั่นเอง เด็กๆรู้จักลวดเสียบกระดาษกันไหมคะ นี่นะคะลวดเสียบกระดาษหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ ดินน้ำมัน ดินน้ำมันนักเรียนจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณครูใช้สีอะไรคะ สีเขียว สีเขียวมีใครรู้บ้างเอ่ยว่าสีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ สีเขียวภาษาอังกฤษว่า green นะเก่งมาก อย่างต่อไปนะคะก็คือเทปกาวนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือ หลอดนั่นเอง หลอดที่เราใช้ดูดน้ำกันนะคะ ที่เราใช้กินน้ำเนาะ อย่างต่อไปนะคะก็คือกรรไกรนะคะกรรไกรเป็นของมีคมนะคะ เป็นของอันตรายนะคะ สามารถ ตัดนิ้วเราขาดได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านักเรียนใช้กรรไกรนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือสีผสมอาหารนั่นเอง ในวันนี้นะคะคุณครูมี2สีให้เลือกเนาะสีแรกก็คือสีอะไรคะ สีชมพูนั่นเอง สีชมพูภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ มีใครรู้บ้าง พิงค์โอเค เก่งมากค่ะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะก็คือสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เหมือนดินน้ำมันเลย ดินน้ำมันเราก็สีเขียว ภาษาอังกฤษว่า green โอเค เก่งมากค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะที่เราจะใช้ก็คือ ขวดน้ำพลาสติก ขวดใหญ่นะคะ แล้วก็มีอะไรอยู่ข้างในคะ มีน้ำมาเก่งมาก มีน้ำอยู่ข้างในด้วยนะคะ ที่เราดูอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเริ่มวิธีการทำนักเรียนเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนนำหลอดนะคะ แล้วก็อะไรคะกรรไกรในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนสามารถให้ผู้ปกครองช่วยทำได้นะคะ เนื่องจาก กรรไกรนะคะ เป็นสิ่งของมีคมอันตรายนะคะ อาจจะเกิดอันตรายกับนักเรียนได้เนาะให้นักเรียนทำการตัดนะคะ ตัดไปเลย คุณครูตัดแล้วนะคะ ก็จะได้ความยาวประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เรียนนะคะ พับ
หลอดนะคะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะตอนแรกหลอดเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะพับครึ่งปุ๊บ จะกลายเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นให้นักเรียนนำลวดเสียบกระดาษนะคะ เสียบเข้าไป ก็จะได้แบบนี้นั่นเองพอได้แบบนี้แล้วนะคะให้นำลวดเสียบกระดาษอีกหนึ่งอันนะคะเสียบเข้าไปตรงห่วงตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดู เสียบเข้าไปแล้ว นักเรียนก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ นักเรียนคนไหนทำตามคุณครูแล้วบ้างคะได้แบบนี้บ้าง เก่งมากค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะหยิบดินน้ำมันนะคะมาปั้นเป็นลูกกลมๆเดี๋ยวคุณครูปั้นเป็นลูกกลมๆก่อนนะ ใครว่ากลมแล้วยกมือขึ้น กลมแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำไปเสียบที่ลวดเสียบกระดาษเลย ไปเสียบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครทำมาถึงขั้นตอนนี้แสดงว่าเด็กๆทำถูกแล้วนะคะเมื่อทำได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะเพิ่มความน่ารักให้กับ เจ้าตัวนี้ของเราโดยการ ใส่ รูปอะไรไปก็ได้ค่ะในที่นี้นะคะคุณครูปริ้นรูปเรือดำน้ำมานะคะแล้วก็เอากาวนะคะ คุณครูจะเอากาวติดลงไปนะคะ ตัดกระดาษกาวนะคะ หรือนักเรียนจะไม่ปริ้นก็ได้นะคะนักเรียนจะวาดด้วยฝีมือของตัวเองก็ได้นะคะแล้วก็ระบายสีลงไปเลย สักครู่นะคะ นักเรียนก็ติดลงไปอ้าวดินน้ำมันของครูหลุดคุณครูต้องทำยังไงคะ ติดมันกลับไปที่เดิมเลยค่ะ ก่อนสักครู่นะคะ ติดลงไปเลย นักเรียนก็จะได้เรือดำน้ำแล้วเห็นไหมคะ อุปกรณ์แรกชิ้นแรกนะคะที่เราเตรียมเอาไว้จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำกันนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะน้ำอย่างต่อไป เด็กๆเห็นน้ำไหมคะ เอาน้ำมานะคะแล้วก็ใส่ลงไปในขวด เราจะเพิ่มสีสันให้กับน้ำโดยการใส่สีผสมอาหาร คุณครูได้สอนวิธีการ บีบหลอดหยดไปแล้วนะคะทำยังไงคะบีบใช่ไหมคะแล้วก็จุ่ม ใช่ไหมคะแล้วก็ปล่อยแล้วก็หยิบขึ้นมาใช่ไหมคะเด็กๆทำพร้อมกันบีบ จุ่มปล่อยนะคะแล้วก็หยิบขึ้นมาเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ คุณครูจะบีบนะคะแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็ปล่อยนะคะหลังจากนั้นก็จะหยิบมันขึ้นมาเราก็จะได้สีผสมอาหารมาแล้วนะคะจากนั้นคุณครูจะหยดลงไปในขวดนี้นะคะช่วยกันนับพร้อมกันนะคะว่าคุณครูหยดลงไปกี่หยดเนาะมา 1 2 3 4 5เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สีจะกระจายไปทั่วหรือยังคุณครูขออนุญาตเขย่านะคะระวังน้ำหกด้วยนะคะเด็กๆกลายเป็นสีชมพูยังคะมีใครว่าเป็นสีชมพูแล้วยกมือให้คุณครูดูหน่อย หรือว่ามันยังไม่พอนะเดี๋ยวคุณครูจะขอหยดไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ คุณครูจะหยดไปอีกสัก3หยดนะคะ3เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาเขย่านะคะปิดฝาให้สนิทนะคะเด็กๆไม่งั้น จะเลอะบ้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็มีเจ้าสิ่งนี้นะคะคุณครูลืมบอกไปนะคะว่าถ้านักเรียนระบายสีแล้วนะคะนักเรียนควรจะเอาพลาสติกนะคะอย่างคุณครูนะคะคุณครูจะใช้แผ่นพลาสติกนะคะในการ เคลือบ ตัวเรือดำน้ำของเราที่เวลาโดนน้ำแล้วนะคะมันก็จะเลอะสีไปหมดเลยใช่ไหมคะ ที่เราเตรียมขวดน้ำกับเจ้าสิ่งนี้ไว้คุณครูก็จะค่อยๆเปิดฝาขวดนะคะ นักเรียนก็เปิดฝาขวดจากนั้น นักเรียนก็นำเรือดำน้ำของเราใส่ลงไปในขวดเลยค่ะ ถ้าเรือดำน้ำของเรานะคะมันติดอยู่ที่ปากขวดแบบนี้นะคะนักเรียนก็ทำการพับก่อนนะคะเห็นไหมคะ พับแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปเลย นักเรียนเห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะคะว่าถ้าคุณครูบีบขวดน้ำนะคะจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆนะพร้อมคุณครูนะคะนับ 1 2 3เริ่มค่ะ
หาย
นักเรียนเห็นไหมคะว่าเรือดำน้ำของเรานั้นจมลงไปอยู่ข้างล่างแล้วเมื่อกี้ตอนคุณครูใส่เรือดำน้ำอยู่ที่ไหนคะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะตอนนี้เรือดำน้ำลงไปแล้วเกิดจากแรงดันน้ำและแรงดันอากาศที่อยู่ภายในขวดนะคะ ถ้าคุณครูปล่อยมือจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆว่า ใครว่าเรือดำน้ำจะจมอยู่ข้างล่างยกมือค่ะ ใครว่าเรือดำน้ำจะลอยขึ้นมาเก่งมากค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อคุณครูปล่อย เห็นไหมคะว่าเมื่อเราปล่อยมือแล้วเรือดำน้ำของเราก็จะจมอยู่ข้างล่างนะคะเนื่องจากเวลาที่เราใช้ในการบีบมันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนรีบบีบนักเรียนบีบไปแล้วนะคะนักเรียนก็จะต้องรีบปล่อยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีฉลามอีกตัวนึงมาช่วยเรือดำน้ำของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ คุณครูเปิดฝาก่อนนะคะแล้วก็ใส่ฉลามลงไป ค่อยๆใส่นะคะ เมื่อคุณครูใส่ฉลามลงไปนะคะ ฉลามลอยอยู่ข้างบนแล้ว เดี๋ยวฉลามจะลงไปช่วยชีวิตเรือดำน้ำนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะ บีบแล้วนะคะนับพร้อมกันนะคะ1 2 3คุณครูบีบฟึ้งฉลามลงไปช่วยเรือดำน้ำแล้ว แล้วก็รีบปล่อยขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมกันนะคะ1 2 3บีบ เห็นไหมคะ นักเรียนบีบแล้วนักเรียนก็ต้องรีบปล่อยเลย เนื่องจาก เรือดำน้ำได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ห้องเครื่องพังทำให้ไม่สามารถขึ้นมากับฉลามได้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ สำหรับการทดลองในวันนี้นะคะ ก็จบลงแค่นี้นะคะ เมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่าทำไมเรือดำน้ำหรือว่าปลาฉลามของเรานั้น เมื่อเราบีบขวดน้ำใช่ไหมคะ มันก็จะจมลงไป แต่ถ้าเมื่อเรา คายหรือว่าเราปล่อยมือจากขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ใช่ไหมคะ มันก็จะลอยขึ้นมาข้างบนขวดใช่ไหมคะ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อเราบีบขวดน้ำใช่ไหมคะ น้ำมันจะเข้าไปอยู่ในหลอดดูดนะคะทำให้ฟองอากาศในหลอดเล็กลงนะคะ นักประดาน้ำหรือว่าเรือดำน้ำหรือว่าปลาฉลามของเรานะคะ ก็เลยจมลงไปข้างล่างใต้ขวดนะคะ แต่เมื่อเราคายมือหรือว่าเราปล่อยมือออกจากขวดน้ำนะคะ น้ำก็จะไหลออกมาจากหลอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟองอากาศในหลอดก็จะใหญ่ขึ้นทำให้ ตัวเรือดำน้ำนักประดาน้ำหรือว่า ปลาฉลามของเรานั้นลอยขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็น กรณีเดียวกับการที่ เรือดำน้ำดำลงไป ใต้สมุทรนะคะ กับ ใต้ดำลงไปใต้ทะเลใช่ไหมคะ แล้วก็นักดำน้ำค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะครูตุ๊กตาก็จบการทดลองแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ใน สัปดาห์หน้านะคะ มาดูกันว่าครูตุ๊กตาจะมีการทดลองใหม่ๆอะไรมาให้นักเรียนทดลองบ้าง ถ้านักเรียนลองทำที่บ้านกับผู้ปกครองนะคะ ก็ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปภาพมาอวดครูตุ๊กตาบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย